มาที่จังหวัดมหาสารคามครับวันนี้ครับ ตรงเข้าบริเวณศูนย์กลางของ จังหวัดมหาสารคามก็คือ หอนาฬิกานะครับ เป้าหมายคือมาชมเทศกาลลาบโลกนะครับ นี่ครับ ป้ายโฆษณาของเทศบาลเมืองมหาสารคาม เทศกาลลาบโลก จัดที่หน้าศาลากลางหลังเก่าซึ่งก็เป็นที่ว่าการอำเภอเมืองนั่นเองนะครับ นี่คือวงเวียน หอนาฬิกา หาที่จอดรถก่อนนะครับ รถเยอะจริงๆ
ทางด้านนี้ก็เป็นป้ายประชาสัมพันธ์ขนาดใหญ่เหมือนกันนะครับ เป็นวันสถาปนาเมืองมหาสารคาม และงานส่งเสริมเครือข่ายทางวัฒนธรรมจังหวัดมหาสารคามนี่ครับเป็นป้ายขนาดใหญ่เลยนะครับ กิจกรรมในงานก็มีรายละเอียด ตามนี้เลยนะครับ ครับวันนี้ทอผู้เฒ่าได้เดินทางมาที่จังหวัดมหาสารคามนะครับ เพื่อที่จะร่วมงานเทศกาลลาบโลกครั้งที่1ณจังหวัดมหาสารคาม เราเข้าไปดูข้างในกัน อันนี้เป็นลาบหมูนะครับ จะลองชิมดู
ดีวัวแท้น้องพรสวรรค์
ดีวัวแท้ น้องพรสวรรค์
ใช่ค่ะ
นี่ครับ เป็นของ เขาค้อและเขาทราย
ใช่ค่ะ
นะครับ
เป็นดีวัวแท้นำเข้าจากออสเตรเลีย
ครับ วันนี้จะชิมดูนะครับชิมเป็นเนื้ออะไร
อันนี้เป็นเนื้อซอยจุ แล้วก็อันนี้เนื้อย่าง
ซอยจุ อันนี้ซอยจุนะครับ พี่น้อง เคยกินบ่เนาะพี่น้อง ซอยจุ อันนี้ ซอยจุ ลองดู แซ่บ ยกนิ้วเลยยกนิ้วเลยแซ่บแซ่บแซ่บ โฆษณาหน่อยตอนนี้จะลง YouTube ให้ <laughs> ต้องทอผู้เฒ่าพาเที่ยวนะครับ มาแวะที่ดีวัวแท้น้องพรสวรรค์ของเขาค้อและเขาทราย วันนี้น้องจะมาโปรโมทเอง อันนี้เป็นอะไรเอ่ย
เป็นดีวัวค่ะ
เป็นดีวัวแท้ อันนี้เป็น
ชิมได้ค่ะอันนี้เป็น
เนื้ออะไร
เนื้อหมูค่ะ
เป็นเนื้อหมู อันนี้เป็นเนื้อหมูนะครับ ใส่ดีวัว อร่อย ผม
ใส่เนื้อใส่ หมูใส่เผ็ดก็ได้
ผมชิมแล้วอร่อยครับผมขอบคุณมาก ขอบคุณครับ เจ้าของอยู่ข้างในนะครับ เขาคอนะครับมาเองเลยนะครับ เจ้าของกำลังกินข้าวอยู่ เยี่ยม
สวัสดีค่ะ
เป็นซองอะไรครับ
เป็นซองผงปรุงรสค่ะ
อ๋อซองผงปรุงรสสำหรับทำ
ลาบน้ำตก
ลาบน้ำตก
เพราะว่า
อ๋อ
ประหยัดเวลา
ชื่ออะไรครับ
ได้เลยค่ะสันแซ่บเพสันแซ่บ
อาหารไทยอีสานตอนนี้แพร่กระจายไปทั่วแล้วนะครับ ก็เป็นมุมของผู้ที่เข้าร่วมประกวดนะครับเตรียมอุปกรณ์เพื่อที่จะทำลาบประกวดกัน สำหรับวันนี้ เราจะเริ่มประกวดเวลาเท่าไหร่ครับ อ๋อทุ่มนึงเริ่มประกวดตอนนี้เพิ่นเตรียมลาดอยู่ครับ นี่ครับอุปกรณ์เครื่องเคียงเพิ่น
มาจากตอน
ครับผมโอ้ยสมตอนก็มีครับพี่น้องนี่ครับ สมตอนเชียงยืน ผู้ใดอยากลองก็มาชิมเบิ่งเด้อครับเด้อ กำลังเตรียมนะครับ เพื่อที่จะเข้าร่วมประกวดป๋าดำลาบแซ่บ งานนี้ไม่มีดิบนะครับ นั้นเมนูทุกอย่างสุกหมดนะครับ ก็สรุปเบื้องต้นได้ว่าทั้ง 13 อำเภอของจังหวัดมหาสารคามนะครับจะส่งเข้าประกวดเกี่ยวกับการปรุงอาหารประเภทเนื้อนะครับโดยเฉพาะ เกี่ยวกับลาบ วันนี้บอกว่ามีทั้งหมด 5 เมนูด้วยกันมีปทุมนะครับ ผมอยากรู้ว่ามันมีเมนูไหนแน่มันประกวดกัน
มีอูเพีย เนื้อย่างติดมัน แล้วก็ซุปหางวัวแล้วก็ก้อยคั่ว แล้วก็ ลวก
ดิบไม่มี
ไม่มีเมนูดิบเลย
อ๋อ ภาพจังหวัดมหาสารคามในอดีตนะครับรถโดยสารก็จะเป็นรถแบบนี้นะครับ นี่เป็นภาพในอดีต แวะมาที่บูธนี้นะครับ เป็นน้ำจิ้มเนื้อวัวตราหม่ำแซ่บนะครับ นำเสนอเมนูวันนี้ก็คือ ซอยจุนะครับ นี่ครับ น้ำจิ้มเนื้อวัวหม่ำจะให้ชิมอันไหนดีอ่ะ ดิบ ดิบทั้งหมดเลยเหรอ น้ำจิ้มเนื้อวัวตราหม่ำซอยจุ แซ่บ ลองดู ซอยจุตับครับ
ได้ค่ะ
ขมจริง นี่แม่ซอยจุสเลเตกูทัม โจหวยอมตะลาบก้อย อันนี้เป็นบาร์บีคิว
อันนี้บาร์บีคิวแพ้ค่ะ
ครับ น่าอร่อย มีการมาออกร้านของห้างร้านต่างๆที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับเนื้อนะครับ แล้วก็มีสินค้าอื่นมา จำหน่ายด้วยนะครับนี่คือบริเวณงาน โดยรอบๆนะครับ ค่ำคืนนี้ก็จะมีการฉายภาพยนตร์กลางแปลง เป็นของกิจไพบูลย์อำเภอยางศรีสุราษฎร์ วันนี้จะฉาย2เรื่องนะครับ เริ่มฉาย ทุ่มครึ่งครับก็ เข้ามาชมได้นะ